สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแมวนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย ชุมชนของเราค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ชุมชนของเรา
สวัสดีค่ะ น้องๆคงได้ยินคำว่าชุมชนกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับคำว่าชุมชนกันให้มากขึ้น จะมีสถานที่อะไรบ้าง และแต่ละสถานที่มีความสำคัญอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูใจงามจะจัดกิจกรรมพาเด็กนักเรียนออกไปทัศนศึกษาในชุมชน ในห้องเรียนวันนี้ ครูใจงามจึงพูดคุยกับนักเรียนในห้องเรียน ในเรื่องชุมชนของเรา
วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้นอกสถานที่นะคะเด็กๆ
เราจะไปที่ไหนครับคุณครู
เราจะไปดูสถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะ
คุณครูคะ คำว่าชุมชน หมายถึงอะไรหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลย ทุกคนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันและกัน จึงเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวรค่ะ
โรงเรียนของเราเป็นชุมชนไหมคะคุณครู
เป็นค่ะ โรงเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน นอกจากโรงเรียนของเราจะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแล้ว มีสถานที่อะไรอีกบ้าง ลองบอกคุณครูหน่อยสิ
ตลาดครับคุณครู เพราะตลาดมีคนเยอะครับ
วัดและสถานีตำรวจค่ะ
โรงพยาบาลครับ คุณครูครับ แล้วแต่ละสถานที่มีความสำคัญอย่างไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลย ทุกคนตั้งใจฟังคุณครูพูดให้ดีนะคะเด็กๆ บ้านมีความสำคัญคือเป็นที่อยู่อาศัยของเรา วัดเป็นที่ทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรมเทศนา แล้วโรงเรียนเด็กๆคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรคะ
โรงเรียนเป็นที่เรียนหนังสือค่ะ
โรงเรียนเป็นที่เรียนหนังสือครับ
ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนเป็นที่สอนหนังสือให้ความรู้สำหรับเด็ก ตลาดเอาไว้จับจ่ายใช้สอย หรือเอาไว้ซื้อของ หรือขายของนั่นเองค่ะ
คุณครูคะ หนูขอตอบโรงพยาบาลค่ะ
ได้ค่ะ
โรงพยาบาลเอาไว้รักษาคนป่วย เวลาใครเจ็บป่วยก็จะไปโรงพยาบาลไปให้คุณหมอรักษาค่ะ
สุดท้ายนะคะ คือสถานีตำรวจ เอาไว้จับโจร หรือช่วยเหลือประชาชนนั่นเองค่ะเด็กๆ
หนูพอจะเข้าใจบ้างแล้วค่ะคุณครู
ผมพอจะเข้าใจบ้างแล้วครับคุณครู
ตั้งใจฟังอีกครั้งนะคะเด็กๆ ที่นักเรียนตอบมาทั้งหมด ล้วนเป็นสถานที่ชุมชนทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งแต่ละสถานที่ก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักชุมชนของเราแล้วใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆ ผ่านไปกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆ อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่านี่คือสถานที่อะไรนะคะ เด็กๆเก่งมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ